มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งชั้นหกทับสี่เขากำลังพูดคุยกันอยู่และ มีข้อสงสัยว่า
เฮ้ยพวกแกเคยสงสัยบ้างปะทำไมไฟฟ้าของเราเนี่ยมีแต่สายไฟแค่ระยะระยาวแบบนี้ เออ นั่นสิ นอกจากสายไฟยัง นำไว้ใต้ดินแล้วยังทำอะไรได้อีกบ้าง ฉันก็สงสัยเหมือนกัน
ก็ใช้ไฟฟ้าจากพลังงาน แสงอาทิตย์พวกเธอไม่รู้บ้างเหรอ
รู้ป่ะลูกปลาว่าแผงโซลาร์เซลล์มีประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยลดภาวะโลกร้อน
สองช่วยให้ประหยัดพลังงานสามและสายไฟไม่ระโยงระยางค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เลิศมากมาก มีคุณค่าทางธรรมชาติ และยังเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย
ทุกคนครับ เราหันมาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์กันเถอะ เพราะว่าช่วยรักษาจากสิ่งแวดล้อม การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า และเป็นพลังงานสะอาดอีกด้วยครับ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สวัสดีครับ ผมนายเอกราชจำนงในที่ สิบเจ็ด
ว้าว
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวไอริสบัวบานเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐวรรณ ธงศรีเลขที่ สามสิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววีรวรรณ เกลี้ยงกลมเลขที่ สามสิบแปด ค่ะ